เสียงกลางนะครับ 12 นิ้วนะครับกิฟ1245นะครับ NPE นะครับ ลำโพงซับ NPE นะครับแหลมตอง8นะครับ อุปกรณ์สายลำโพงนะครับ ประกอบที่นี่ทั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ ประกอบที่ร้านวินิจออโต้ซาวด์ทั้งหมดนะครับ สต็อกสินค้านะครับ พร้อมส่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ power amp นะครับ ครับ สต็อกสินค้ามากมายนะครับ เรายังมีสต็อกสินค้าเยอะมากนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าสต็อกสินค้านะครับ ในห้องแอร์อีกนะครับ power amp นะครับมากมายนะครับ ที่บ้านยังมีนะครับ หลังบ้านอีก 4 ห้องนะครับ power amp นะครับนี่ที800นะครับ พร้อมแพ็คส่งนะครับ power amp class H นะครับ ตู้แอมตู้นะครับ power amp นะครับตู้นะครับสต็อกพร้อมนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะเกือบหมดนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ วันนี้น่าจะเกือบหมดนะครับ ตู้ที่เห็นอยู่นะครับ วันนี้แพ็คส่งลูกค้า อันนี้ส่งอุบลราชธานีนะครับ ชุดนี้ส่งอุบลนะครับ ชุดนี้สั่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับน่าจะเหลือน้อยนะครับ วันนี้ packing ส่งน่าจะเกือบหมดนะครับ โอเคครับ
วันนี้แพ็คของส่งต่างจังหวัดนะคะชุดวันนี้ส่งต่างจังหวัดประมาณ 2-3 ชุดเลยนะคะ นี่ เสียงกลางนะคะ ก็จะแพ็คแบบนี้เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าค่าส่งนี่ไม่ได้คุ้มเลยนะคะ ค่าแพ็คนี่ใช้เยอะมากแต่ไม่เคยบวกลูกค้าเพิ่มเลยนะคะ แพ็คกันกระแทกทุกมุมนะ นี่กำลังเทสเสียงนะคะสำหรับชุดนี้ที่ส่งจังหวัดอุบลนะคะ วัดที่จังหวัดอุบลนะคะ ชุดนี้ช่างวินิต ร่วมทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่า เขาซื้อไปถวายที่วัดนะคะ ร่วมทำบุญเพิ่มมิกให้เพิ่มไมค์ให้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในร้านกัน
ให้ช่วย บาที่
บรรยากาศที่ร้านก็ทุกวันก็จะประมาณนี้นะคะ แพ็คของส่งลูกค้าเทสเสียงนะคะถ้าวันธรรมดา
หอบใจโซโซ
เมื่อกี้ก็มีลูกค้าจากพิจิตรนะคะ
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย
มาฟังชุด
การเงินมันติด
15,900 นะคะ ฟังแล้วก็จัดเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มี
ลูกค้าดูจากใน YouTube ของพี่พจน์มานะคะ
เลยพ่อ
ขอบคุณ FC พี่พจน์มากๆนะคะที่มากันต่อเนื่อง
ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมา ยไม่พอ
มาเองเลย นะคะ ไม่โทรมาสอบถามก็เลยมาที่ร้านมาคุยถูกใจฟังเสียงถูกใจก็
นับวันยิ่งจน แท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยท
จัดกลับบ้านเลยค่ะ ตอนนี้สต็อกเราแน่นมากเลียนะคะ ลูกค้ามานะคะไม่ผิดหวังแน่นอนก็คือมีของ
บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง
หรือว่าถ้าให้ชัวร์ก็โทรมาก่อนได้นะคะ
อำเภอภาชี อยุธยาบุญมาด้วยใจ
โทรมาตัวสอบถามก่อนนะคะ ว่าช่างวินิตชุดนี้ไปจะมีไหมนะคะชุดนี้เข้าไปแล้วได้เลยไหมนะคะ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่นะคะตอนนี้ขายดีมากเลยนะคะชุด 15,900 นะคะ 15,900 นะคะ
สารต่อก็ร่มเย็น ประกองตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี
ชุดโปรโมชั่น Top One นะคะ power 600 วัตต์อะไหล่ AAA ชุดนี้นะคะ
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ
power นะคะ 600 วัตต์นะคะ
ต่อด้วยคาถา
อันนี้ test ก่อนส่งวัดนะคะ
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลพันล้าน
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็กำลังแพ็คของนะคะจัดส่งต่างจังหวัดกันนะคะ
ที่พ่อเบิกมา ปัดเป่าความจน
วันนี้มีออเดอร์แพ็คเยอะมากเลยค่ะ
วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา
ไปชมบรรยากาศในร้านนะคะว่า
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ในร้านมีอะไรบ้างนะคะ
ให้สมคำว่า
ตู้ของทางร้านนะคะ
สิหลวงพ่อรวย
ก็จะมีหลายสูตรนะคะ ตามความต้องการของลูกค้า ตู้ particle ตู้ไม้แท้นะคะ
ฝากใจโซโซ
เราผลิตจากโรงงานนะคะโรงงานที่ตัดโดยเครื่อง CNC นะคะ
ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดา
มาตรฐานนะคะ
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะบริการหน้าร้านของเรา
ทุกวันวอนพ่อให้ช่วย
ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ โอนเงินมาเราจัดส่งสินค้าทุกรายการแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าช่างวินิจจะไปไหนคะเราเปิดที่นี่มา
บาปที่เคยความเจ็บที่เคยโดนให้พ้น ความสวย
14 แล้วค่ะ
ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย
14ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นของทางร้านนะคะ
ที
ทางร้านก็จะทำเครื่องเสียงรถยนต์ด้วยนะคะ
ค่ะ สัพพุทธชิตา
นอกจากเครื่องเสียงกลางแจ้งนี่นะคะ
จะสัจจามิ
ชุดสายไฟนะคะ
พระพุทธชิตา
ช่างก็จะนั่งต่อประกอบเอง
สัพพุทธโส คุณพิภา
ทุกชุดเลยนะคะ
สัพพโต
ทุกจุดนะคะ
นรุตโม
เราทำกันเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย
สิทธิ
นี่ค่ะ
ภวันตุเม
ออเดอร์เยอะมากเลยค่ะ
สา
ทำไม่ทันนะคะ
สา
ประกอบตู้นะคะ ใส่เสียงแหลมประกอบดอกเลยเราทำเองหมดเลยนะคะ เรามั่นใจแล้วก็ทุกชุดก็จะมีการ test ก่อนส่งลูกค้านะคะ ไปชมฝั่งนู้นกันนะคะ วันนี้ลงของเยอะมากๆเลยค่ะ เตรียมจัดส่งชุดใหญ่หลายชุดเลยนะคะ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
อันนี้ช่างวินิตนะคะ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
กำลังแปะสติกเกอร์นะคะวิธีการใช้งานนะคะ
สมเลพันล้าน ที่ข้อบูชา
ลูกค้าของทุกคนของร้านวินิตนะคะช่างวินิตก็จะแปะ
ปัดเป่าความจน
ตัวการใช้งานให้นะคะว่า
วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
สายนี้ที่เสียบคืออะไรกลางเสียบตรงไหนเบสเสียบตรงไหนนะคะ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ก็เพื่อให้ถูกต้องนะคะ
ให้สมคำว่า
แล้วก็ลูกค้าที ไลน์มาเราก็จะมีวิดีโอการใช้งานนะคะวิธีสาธิตการใช้งานให้หมดทุกอย่าง นี่เสียบสายตรงไหน เข้า mix ตรงไหนออกกลางตรงไหนไปเบสยังไง แล้วก็วิธีการใช้งานของแต่ละตัวนะคะ เราก็จะมีวิดีโอคู่มือเป็นคู่มือการใช้งานให้ลูกค้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยให้หมดทุกอย่างเลย
ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ไปถึงบ้านจะต่อไม่ถูกนะครับ เราทำสัญลักษณ์ให้ทั้งหมดนะครับ ออกเข้ายังไงทำสัญลักษณ์ให้หมดนะครับ
ทำสัญลักษณ์ให้หมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยใช้งานหรือว่าต่อไม่เป็นนะคะ ก็คือไปทำง่ายๆเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างหนูก็ยังทำได้เลยนะคะ เล่นง่าย ๆเลยนะคะ นี่กำลังแพ็คของกันนะคะ นี่ไปแล้วชุดนี้นะคะ ที่เรากำลังเทสอยู่ แพ็คแล้วค่ะ เตรียมจัดส่งแล้วนะคะ เตรียมจัดส่งแล้วสำหรับชุดนี้นะคะ
เมื่อกี้ลูกค้าจากจังหวัดพิจิตรนะครับ รับไปแล้ว1ชุดนะครับ ก่อนหน้านะครับ ไปจังหวัดพิจิตรนะครับ ลูกค้ามารับเองนะครับ ชุด 15,900 นะครับ วันนี้ไปแล้ว4ชุดนะครับ วันนี้4ชุดนะครับออก4ชุดเลยนะครับ
ขอบคุณ FC หน่อย
ขอบพระคุณนะครับ FC พี่พจน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั่วทุกภาคทั่วไทยเลยนะครับ ภาคใต้นะครับมาแล้ว ลูกค้าโอนเงินเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ของส่งถึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มประกอบเลยนะครับ4x4 ภาคใต้นะครับ มาแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพจน์คนยโสนะครับ หรือเข้าไปดูช่องทาง YouTube ของร้านวิดีโอโต้ซาวนะครับพจน์คนยโสนะครับ ฝากติดตามขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ
เบอร์ติดต่ออะไรคะช่างวินิต
096 นะครับ 9500941 นะครับ โทรได้นะครับ
โทรได้ไลน์ได้ add ไลน์ได้หมดเลยนะคะ
add ไลน์ได้เบอร์นี้นะครับ ตามเบอร์นี้นะครับ สอบถามนะครับ เน้นโทรก็ได้นะครับวิดีโอคอลคุยกันนะครับ ดูสินค้านะครับ หรือจะเช็ค ระบบเสียงต่างๆนะครับ ก็เข้ามาคุยได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับ ดูวิดีโอคอลดูสินค้านะครับ ดูการทำงานของเราได้เลยนะครับ
การทำงานก็จะทำอย่างนี้นะคะ ทุกวันก็จะมีจัดส่งทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทางร้านนะคะ เปิดอยู่ที่สนามหลวง2นะคะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถกด Google Map แล้วก็พิมพ์วินิตออโต้ซาวภาษาไทยนะคะวินิตออโต้ซาวภาษาไทยใน Google Map ก็จะเจอเลยนะคะ แล้วก็เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 8:30 นะคะ ยัน 6 โมงเย็นเลยค่ะ หรือว่าก่อนเข้ามาก็โทรติดต่อสอบถามได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ